เมื่อวานนี้กับการแข่งขันสุดเข้มข้นระหว่าง music ลูกสาวร้านหมูกระทะจากขอนแก่นปะทะกับแพรแม่ค้าส้มตำยำแซ่บจากปทุมธานีซึ่ง music ก็ใช้เพลงถนัดเข้าสู่ทำให้เธอชนะคู่ท้าดวลมาได้คว้าตำแหน่งแชมป์ ยี่สิบสาม สมัยมาครองสำเร็จและเข้าไปหมุนวงล้อสะสมเงินทุนไปซื้อที่ดินได้แล้วทั้งสิ้น ห้าแสนหกหมื่น บาท วันนี้แชมป์ต้องมาเจอกับพ่อค้าผัดไทยวัยเกษียณสำราญที่ขอมาสู้คว้าทุนหวังไปปิดหนี้บ้าน
การค้าขายมันก็ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่ารายจ่ายเราก็ยังเท่าเดิมอยู่ครับที่เกษียณแล้วและยังทำงานอยู่เพราะว่ายังมีคนข้างหลังที่เราต้องดูแลอยู่ครับตัวผมเองก็ไม่อยากไปรบกวนลูกๆมากอะไรที่เราพอทำได้และทำไหวก็ทำไปครับ
เป้าหมายคือหนี้สองแสนใช่ไหมครับ
ครับผม
ระหว่างหนี้สองแสนกับร้องเพลงออกทีวีอันไหนคือเป้าหมายหลักครับ
<laughs> จริงๆแล้วก็อยากมาออกทีวีด้วยครับ
เออ
ครับส่วนหนี้ถ้าเกิดได้ปิดหนี้ก็ถือว่าเป็นโชคสองชั้นครับ
อ่า
สองแสนบาทนี้รู้สึกว่ามันเป็นหนี้ก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายในชีวิตครับบางทีเห็นแฟนทำงานหนักก็อยากพาเขาไปพักผ่อนมั่งหยุดพักผ่อนถ้าหมดหนี้ก้อนนี้ไปทุกอย่างก็จะโล่งครับก็จะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นครับ
เปรียบต่อไม้ที่ตายแล้ว
เป็นคนร้องเพลงเก่งเลย
ร้องดีมาก
งานหนักครับ music ครับ